ทุกคนเราเห็นร้านนี้น่าสนใจมากเลยอะตื่นเต้นมากไม่ได้มาโคราชนานแล้วตอกกะลามะพร้าวเผาปั่นนมสด ทุกคนตื่นตาตื่นใจมากเลยเรามาดูกันดูซิโอ้เมนูน่าทานมากเลยหนูจ๋าเป็นไงบ้างร้อนไหม
ค่ะร้อนค่ะ
ช่วงนี้น่าจะขายแบบพุ่งเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยหนูมีกี่สาขานะเอาคร่าวๆลูก
เป็นสามสาขาค่ะค่ะ
ที่นี่แล้วก็ที่ไหนอีกฮะในโคราชใช่ไหม
จะมีสาขามทสประตูสี่ค่ะแล้วก็ คลองส่งน้ำค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นสวายเลียงค่ะ
ตรงนี้เป็นสวายเรียงเดินไปตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดร้อยปี
ตลาดร้อยปีย่าโมตรงนี้ด้วยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะสั่งตรงนี้ด้วยสว่างจงสว่างจิตเขาบอกว่าหมี่อร่อยแล้วก็เลยแบบเข้ากันเลยซื้อน้ำเสร็จแวะร้านหมี่ไปกินเดี๋ยวไปกินที่โรงแรมด้วยอุ้ยตายแล้วน่าทานมากเลยดูสิมีมะพร้าวนมสดปงปั่นแล้วก็เนี่ยหาเลือกรสชาติตามใจชอบได้ด้วยนะทุกคนเฉากงเฉาก๊วยมีอเมริกาโน่อเมริกาโน่น้ำตาลสดก็มีเหรออุ้ยตายแล้วเลิศมากจากดอกมะพร้าวอุ้ยอันนี้เรามีแต่เจออเมริกาโน่ส้มใช่ไหมแต่หนูใช้น้ำตาลสดอุ้ยตายแล้วอย่างนี้ฉันต้องเอาไหมล่ะเนี่ยดูสิทุกคนเมนูน่าสนใจมากเลยอ่ะชื่อร้านจริงๆชื่อร้านอะไรตอกกะลาเหรอลูกชื่อน่ารักมากแล้วดูสิท็อปปิ้งทุกคน
อยู่ติดกับตลาดร้อยปี ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตอกกะลาเลยค่ะ
นี่ท็อปปิ้งดูสิโอ้หน้าตาแบบหน้าตาดีเหมือนคนขายเลยทุกคนตายแล้วตรงนี้เดินจากสถานีรถไฟทุกคนรถไฟโคราชนะฮะมุ่งไปอุบลแล้วแต่ที่ไหนก็ตามหยุดที่โคราชก่อนมากินที่นี่มาแวะน้ำเนิมนะโคราชเป็นเมืองใหญ่เนาะ
ค่ะ
จังหวัดเยอะแยะมากมายอำเภอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอำเภอเยอะมากดูสิทุกคน นี่เดี๋ยวเราเจาะเมนูบางอันมะพร้าวเผานมสดเย็นรสมากทุกคน หนูแนะนำอะไรพี่อ่ะให้หนูแนะนำให้ตามใจหนูสองเมนูวันนี้
ค่ะวันนี้นะคะจะปั่นเป็นมะพร้าวเผานมสด ราดคาราเมลสาคูนะคะให้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะโวคาโดค่ะปั่นเป็นมะพร้าวปั่นผสมอะโวคาโดค่ะ
อ๋อ โอ้ยสุขภาพสุดฤทธิ์ดูสิทุกคนคุณภาพสุขภาพมากอันนี้เป็นเมนูสมูทตี้โยเกิร์ตก็มีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสมูทตี้ก็มี
เลิศมากเลยเดี๋ยวติดใจจะมาอีกแน่นอนทุกคนร้านอยู่ตรงไม่ไกลจากสถานีรถไฟไม่ไกลจากตลาด ย่าร้อยปีเนาะถ้าเดินไปเซฟวันนะ
ไกลค่ะ
ไกลอยู่เหรอเห็นก็บอกกี่กิโลกว่า
ถ้าไปเซฟวันจะมีสาขาคลองส่งน้ำค่ะ
พอมีสาขาคลองส่งน้ำตรงนั้นนะฮะอ๋อแต่มันก็มีขนมด้วยเนาะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นไส้ฝอยทองไส้ครีมไส้อะไรแล้วก็มีพวกกล้วยฉาบซาลาเปาทอดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ดูสิ ตายแล้วโชคดีมากเลยได้เจอร้านแบบว่าเราไม่เคยเจอร้านแบบนี้อะ ร้านที่แบบว่าสุขภาพแล้วก็ดูท่าทางจะอร่อยแล้วก็ร้านชื่อน่ารักมากตอกกะลาทุกคน สามสาขาน้องเขาน่ารักมากกันเองมากดูท็อปปิ้งสิสาคงสาคู น่าทานมากเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวเมมเต็มทุกคนเนี่ยฮะ เมมเต็ม นี่ฮะ เลิศมากเลยเราโพสต์ก่อนเนาะแล้วก็ต่อ EP 2กันเดี๋ยวไปกินที่โรงแรมนะฮะ